สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือ สองเจ็ดเจ็ด นะคะ เป็นโปรสามแถมหนึ่งเนาะ หนึ่งเซตจะมีสามกระถางนะคะ แถมหนึ่งก็เป็นสี่เนาะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ในหนึ่งเซตก็จะเป็นไม้กระถางห้า ห้าจุดห้า หรือหกให้หนึ่งกระถางนะคะ อีกสองกระถางเป็นไม้กระถางสี่นิ้วนะคะส่วนตัวแถมก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดเช่นเดิมนะคะ ก็จะมีหนึ่งต้นบ้างสองต้นบ้างสามต้นบ้างนะคะ จะอยู่ในกระถางสองนิ้วเนาะ ส่วนมากตัวสีแดงเนี่ยจะมีหนึ่งต้นในกระถางนะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ ปูไม่ได้โชว์ให้ในเซตเนาะ ปูก็จะเลือกให้นะคะนี่ สองต้นบ้างสามต้นบ้างหรือหนึ่งต้นบ้างนะคะ แถมหนึ่งแล้วก็จะมาแถมตัวนี้ให้อีกหนึ่งตัวนะคะ จะเป็นออสโมโคสเนาะตอนส่งตอนแถมให้ปูก็จะติดวิธีใช้ให้นะคะ ส่วนมากตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ดีใช้ง่ายและใช้หมดไวกว่าตัวอื่นนะคะ ก็จะแถมให้ทุกเซตเนาะ ซื้อสองเซตก็จะจะได้ตัวเนี้ยสองถุงนะคะ ก็เป็นโปรสามแถม จะเรียกว่าสองก็ได้เนาะ มีลูกไม้หนึ่งแล้วก็ตัวนี้หนึ่งนะคะ เป็นสามแถมสองนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะคะ เบอร์โทรปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยนะคะ ปูลงคลิปวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่หนึ่งกันเนาะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็น มณีมรกตนะคะ ด่างทุกใบแบบนี้เลยอยู่ในกระถาง ห้านิ้วนะคะ นี่ มณีมรกตนะคะ เอาไปตั้งแม่ได้เลย กระถางที่สองจะเป็นตกโตคู่กับเทพนาคานะคะ มีสองต้นสองชื่อในหนึ่งกระถางนะคะ ตกโตกับเทพนาคานะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะ ตับเกจินะคะ เป็นบอนกาบนะคะ หลวงปู่ขาวนะคะ เซตที่ หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งอย่าลืมนะคะ โปรสามแถมสองเนาะ เซตต่อไปเซตที่สองนะคะเนี่ยใบใหม่ออกมาก็คือหน้าสวยมาเลยนะคะ เทราปตีนะคะ ไม้สวยตลอดกาลอีกหนึ่งตัวเนาะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ เทราปตี ก็คือได้ไปยังไม่ต้อง up size เปลี่ยนกระถางก็ได้เนาะ ดินยังใช้ได้หรือท่านไหนใจร้อนนะคะ ก็พักไว้สัก สามสี่ วันก็ up size ได้นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองมณีนารานะคะ เป็นไม้ด่างนะคะ มณีนารานะคะ นี่กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นหลวงปู่ทิมคู่กับเอกวาดอร์นะคะ เอาไปแยกปลูกได้เลยนะคะ นี่นะคะสองชื่อสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สองปูลืมแจ้งไปนะคะ วันนี้มีทั้งไม้ในตู้และไม้นอกตู้นะคะ เซตต่อไปเซตที่สามนะคะ กระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นเพชรพญามังกรนะคะ ดูต้นแม่ที่ขึ้นให้ได้เลยนะคะ โตเต็มที่เนี่ยหน้าเขาก็จะเริ่มกัด กัดหน้ากัดลายมาใบก็จะโตกว่านี้นะคะ แล้วยิ่งเลี้ยงนอกตู้สีเขาก็จะเข้มสวยกว่านี้เนาะ นี่นะคะ กระถางห้านิ้ว เพชรพญามังกรนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นตกโตคู่กับเทพนาคานะคะ สองชื่อสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามก็จะเป็นหลวงปู่ขาวคู่กับเยี่ยมตะวันนะคะ สองต้นสองชื่อในหนึ่งกระถางเหมือนกันนะคะ เอาไปแยกปลูกก็ได้อีกเยอะเลย เซตที่สามนะคะ เซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะ ใครไว้ใครได้เนาะ ตัวนี้จะเป็นปู่โสมไม้แยกหน่อ ลูกมามีมาแล้วสามอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นี่นะคะ ก็คือถ้าส่งใบนี้ มัน มัน มันเฉาเนาะ ปูก็จะตัดออกให้ เพราะว่าตรงนี้กำลังตั้งท้องนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งใบหนึ่งหลอดนะคะ ต้นแม่เขา มีหัวแล้วแน่นอนนะคะ ลูกสามเลย จุกๆเลยไม้ด่างใบกลม ปู่โสมนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง เงินหมื่น นี่นะคะ เงินหมื่น สีหวานๆเลย เงินหมื่นนะคะ จะมาคู่กับเงินแสนนะคะ นี่เงินแสนก็ป้ายมาแบบนี้ เงินหมื่นกับเงินแสนนะคะ เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ เซตต่อไป เซตที่ห้านะคะ สองใบใหม่เนี้ย คือใบใหม่ทั้งคู่เนาะ เนี่ยเขาก็จะเปิดด่างมาแบบนี้ ไม่ต้องไปสนใจแรกๆเขานะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบไปเนี่ย แต่เขาก็ด่างนะคะ เพียงแต่ใบมันหงิกงอไปนะคะ เดี๋ยวก็ทิ้งใบเนาะ แต่ใบใหม่เปิดมาสวยนะคะ นี่ สีพนมมาศนะคะ สีพนมมาศไม้ด่างใบกลมอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ เนี่ย เปิดใบใหม่แล้วว้าวเลยนะคะ สีพนมมาศ กระถางที่สองจะเป็นปีมะโรงนะคะ หน้าหวานๆเลยปีมะโรงนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเงินแสนนะคะ เงินแสนคู่กับสุนทรภู่นะคะ เงินแสนก็ป้ายมาแบบนี้ ป้ายนะคะ ไม่ใช่ไม่ป้าย สองต้นสองชื่อในหนึ่งกระถางนะคะ เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้า เซตต่อไป เซตที่หกนะคะ กระถางที่หนึ่งอยู่ในกระถางห้านิ้วจะเป็นอุสามณีไม้แยกหน่อนะคะ ไม้แยกหน่อก็จะโตไวนะคะ อุสามณีนะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองหลวงปู่ขาวตับเกจิบอนกาบนะคะ ตัวนี้ก็คือเอาไป up size ขึ้นแปดได้เลยเหมือนกันนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นตับเดือนมีนาคมนะคะ มีนาคมใบกลมหน้าแดงนะคะ นี่กระถางที่สามนะคะ เซตที่หกนะคะ เซตที่หก เซตต่อไปนะคะ เจ็ดถึงสิบ จะเป็นเซตไม้นอกตู้เนาะวันนี้จัดมาให้สิบเซตนะคะเดี๋ยวเรามาดูเซตที่เจ็ดกันเนาะเซตที่เจ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะคะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถาง บางใบก็อาจจะมีตำหนิแบบนี้นะคะ นี่แต่ด่างทั้งคู่สวยด้วยกระถางห้านิ้วนะคะนี่เบญจรงค์น้ำทองนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเมืองเชียงใหม่ลูกสองโอ้มีหัวแล้วแน่นอนนะคะเมืองเชียงใหม่นะคะลูกสองกระถางที่สองกระถางที่สามแหลมทองนะคะบอนกาบด่างตรงกาบนะคะ นี่แหลมทองนะคะกระถางที่สองเซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดจะเป็นนางกิรินีเทวีนะคะเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางเหมือนกันอยู่ในกระถางห้านิ้วนี่ สีเริ่มกัดมาแล้วนะคะนางกิรินีนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองในมั่นปืนยาวนะคะเดี๋ยวหน้าก็จะกัดแดงมาเรื่อยๆนะคะในมั่นปืนยาวนะคะกระถางที่สองกระถางที่สามประชานะคะ หน่อโผล่มาแล้วหนึ่ง ไม้เก่า โตเต็มที่พื้นชมพูกระดูกขาวนะคะประชากระถางที่สามเซตที่แปดนะคะเซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้าตัวนี้จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกเงินเรียกทองเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ปูเลี้ยงนอกตู้นะคะสีก็จะเข้มกระดูกก็จะชัดนะคะ เนี่ย ดอกจะมาด้วย นี่นะคะเรียกทรัพย์อยู่นอกตู้สวยมากตัวนี้จะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะเนี่ย ได้ไปไปถึงลูกค้าใบเนี้ยอาจจะเหลืองเนาะไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวเขาก็แทงใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะเนี่ยโตมาเป็นอย่างนี้เลยใครชอบงานกระดูกนะคะเรียกทรัพย์คือตอบโจทย์มากนะคะกระถางที่หนึ่งกระถางที่สองพลักนะคะฟอร์มกอเลยสะ น่าจะลูกสามแม่หนึ่งนะคะเนี่ยพลัก เป็นไม้เก่าที่เลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็สวยอีกหนึ่งแบบนะคะตัวนี้หนึ่งอีกสวยอีกหนึ่งตัวเลยนะคะสำหรับพลักเนาะฟอร์มกอนะคะกระถางที่สองกระถางที่สามตัวนี้จะเป็นจังหวัดสงขลาเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนี่คือตัวที่ปูเลี้ยงนอกตู้เหมือนกันตัวนี้นานแล้วหัวอาจจะเน่าไปบ้างก็ได้นะคะแต่ปูใส่กระถางไว้โชว์ข้างนอกเฉยๆนะคะเนี่ย สงขลามีพี่บางท่านสอบถามเข้ามานะว่าทำไมสงขลาถึงหน้าไม่เหมือนกัน ไม้เกือบทุกตัวนะคะเวลาผ่าออกมาเนี่ย มันจะมีไม่น่ามีหน้าไม่ตรงแม่ก็มีนะคะเขาเรียกว่าหน้าแผงเนาะ บางครั้งอาจจะแผงต่างกันไม่เยอะอาจจะแบบพื้นเขียวแต่ตรงนี้กัดเหมือนกันก็มีนะคะถ้าผ่าออกมาแล้วหน้าตาอาจจะไม่เหมือนแม่ทั้งหมดเนาะแต่ถ้าเป็นลูกขึ้นมาเนี่ยเหมือนแน่นอนนะคะนี่ ไม้ทุกตัวสามารถหน้าแผงได้นะคะ ต้นที่สามนะคะสงขลาเซตที่เก้านะคะเซตที่เก้า เซตสุดท้ายเซตที่สิบนะคะตัวนี้จะเป็นณเมืองนนแผง เขามีสองต้น ด่างจัดจัดอยู่หนึ่งต้นสวยมากเนี่ยก็จะมีเล็กกับใหญ่ใหญ่นี่คือหลุดด่างไปแล้วแต่ว่า เป็นแม่เดียวกันนะคะ ปูเอามาปลูกด้วยกันนะคะ ใบด่างนี้อาจจะได้เอาออกให้เนาะเพราะเป็นใบล่างสุดแต่นี้ใบใหม่ล่าสุดคือ ด่างเหลืองมาเลยนะคะ ทุกคนดูสวยมาก ถ้าใครไม่ซีเรียสไปถึงก็ตัดต้นใหญ่ออกได้นะคะ ก็เหลือต้นด่างนี้ไว้เนาะนี่ เขาด่างทุกใบนะคะ ต้นที่ด่างเยอะเนี่ยเนี่ยสวยไม่ไม่ได้เผือกนะคะ แต่เป็นออกเหลือง อยู่ในกระถางห้านิ้วสามารถ ถ้าใหญ่ไม่อยากตัดก็เอาไว้ดูก็ได้นะคะนี่ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นพรนับพันบอนกาบ หน้าเข้มนะคะ เป็นพ่อพันธุ์ของที่สวนสำหรับเมล็ดเนาะนี่นะคะ บอนกาบกระถางที่สองกระถางที่สามจะเป็นสงขลาคู่กับนารีบูรพา <coughs> ขอโทษค่ะ มีสองต้นสองชื่อในหนึ่งกระถางนะคะ สงขลาคู่กับนารีบูรพานารีก็ใบใหม่ออกมาก็ป้ายสวยอย่างนี้เลยนี่นะคะ เซตที่สิบนะคะ เซตที่สิบ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมดเลยสิบเซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ